สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ โอเค 1 2 3 นะ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะหรรษามหาสนุกประจำในวัน ศุกร์ที่ 4 มิถุนายน 2564 นะครับ ในดวงชะตาเนี่ย ในวันนี้แรม 10 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู วันนี้ก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ คุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะก็สามารถที่จะทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นรอนิดนึงนะครับถ้าใครจะดูดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ยนะให้คุณ พอคุณ add ไลน์เนี่ยส่วนมากเนี่ยคุณ add แล้วคุณไม่ทักมานะถ้าคุณไม่ทักมาอาจารย์ไม่รู้หรอก บางคนบอก add ไปแล้ว ไม่เห็นอาจารย์ตอบอะไรเลยเอาคุณทักมาหน่อยถ้าคุณแบบ นั่นนะจะสนใจดูดวงชะตาเนี่ยทักมานะครับบางทีอาจารย์ก็ไม่รู้หรอก นะแต่คุณก็ต้องรอคิวนิดนึง นะครับต้องใจเย็นๆหน่อยนะอาจารย์ก็ดูตามคิวนะครับหลายคนก็เข้าใจว่าร้อนกันนะ อาจารย์ทำไม่ทันจริงๆ นะครับต้องตามคิวนิดนึงนะ <laughs> คนมันฮอตก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะดูดวงชะตาของดีอย่างแม่นยำเนี่ยคุณก็ต้องรอหน่อยนะของดีก็ต้องรอ นะเป็นธรรมดาก็คนมันฮอตก็อย่างเงี้ยแหละนะ โอเคนะครับในดวงชะตาเนี่ยสำหรับ วันนี้นะครับ พูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม10ค่ำเนี่ยฝันในแรม10ค่ำถือว่าความฝันจะเป็นจริงใน8วันข้างหน้า นะเพราะฉะนั้นคุณ ฝันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะก็ให้รีบๆฝันซะ นะโชคลาภประสบผลความสำเร็จได้งานก็ขอให้ได้งานแล้วกัน มาถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ศุกร์นะครับ ในวันศุกร์เนี่ยถือว่ามีทรัพย์มาก นะ สระหัวใหม่ในวันศุกร์ก็อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับในดวงชะตา โอเค <coughs> มาถึงช่วงเสียงเซียมซีกันก่อนเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่ เป็น นะ ใบที่27นะครับช่วงชะตาของท่านในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีมีความสมดุล นะครับในด้านต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินรวมถึงในเรื่องของความรัก นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งในดวงชะตาของคุณ สิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนาเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นไปตามเป้าหมาย นะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขอารมณ์หมายที่ดี ในด้านของธุรกิจ <coughs> การค้าการขายของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าจะสำเร็จด้วยดีนะครับแล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ดีด้วย นะแล้วก็ในเรื่องของการหางานทำเนี่ยคุณจะหางานทำได้ไม่ยากนะในดวงชะตา ในเรื่องของคะแนนสอบ ของคุณเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี นะครับในด้านของคะแนนสอบต่างๆนะโอเคนะครับ <coughs> เนี่ยไอก็ต้องกินน้ำเย็นก่อน <laughs> ร้านไม่ค่อยเปิดนะแถว ไอ้ร้านกาแฟเนี่ยนะสตาร์บัคบางทีร้านอเมซอน ร้านที่เปิดตามบ้านนะบางทีเขาก็ปิดนะ ที่ไปกิน แต่ถ้าใครไม่มีแบบว่าไม่มีเวลาไปอะนะหรือถ้าร้านปิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์ก็มีสูตรกาแฟมาบอกคุณนะ ง่ายๆนิดเดียว นะใช้เนสกาแฟได้นะถ้าคนที่เป็นคอกาแฟเนี่ยแล้วก็ชอบรสชาติขมใช่ไหม นะก็ให้คุณเอาแก้วใส่น้ำแข็งมาเนี่ยเต็มๆ นะก็เหมือนแก้วกาแฟแก้วใหญ่หน่อย แล้วเสร็จแล้วคุณก็ตัก กาแฟเนี่ยนะ1ช้อนโต๊ะผงกาแฟ1ช้อนโต๊ะตักใส่ภายในแก้ว แล้วเสร็จแล้วก็ใส่คอฟฟี่เมท1ช้อนโต๊ะตามไป ใส่น้ำร้อนคนติ้ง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 นะเสร็จแล้วคุณก็เทใส่ในน้ำแข็งไป นะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบขมนะชอบเข้ม นะ นมสดต้องใช้นมสดนะ นมจืดอะรสจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ นะ ส่วนมากถ้าตามร้านที่เขาชอบใช้เขาใช้ชอบใช้ของอะไร อะไรนะ มาจิหรอถ้าจำชื่อไม่ผิดนะแต่อะไรจิจิเนี่ย <laughs> นะให้คุณเทไปเลยสักหน่อยหนึ่งโรยหน้าโรยหน้าโรยอันเนี้ยความเข้มของกาแฟมันจะอยู่ตรงที่นมสดเนี่ยแหละเทโรยหน้าลงไป นะแล้วเสร็จแล้วก็กินโอ้โหมันจะแบบ ใกล้เคียงกับกาแฟสด บางสำหรับคนที่แบบ ไป ออกข้างนอกไม่ได้นะร้านก็ปิด นะอันนี้คุณก็ลองทำดูมันก็กินได้นะ แต่ก็กินไปก่อนในช่วงนี้นะพออะไรมันดีขึ้นคุณก็ไปกินที่ร้าน <laughs> บางทีร้านมันก็ปิดนะมันไม่มีที่ให้กิน โอเค <coughs> นะ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยสำหรับผู้ที่ วันเกิดนะที่ไม่ดีก็คือวันพุธกลางคืนนะครับวันนี้สีดำควรเว้นนะให้เว้นสีดำก็ไว้นะในดวงชะตา สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยนะ ก็คือสีชมพูนะครับสีชมพูดีสุด สีที่รองลงมาคือสีส้มสีหมากสุกอัญมณีก็คือโกเมน นะเพราะฉะนั้นโกเมนใส่ได้ นะในดวงชะตาก็จะดึงดูดโชคลาภนะครับ ดวงชะตาในวันนี้นะครับ ใครที่เกิดในวันอังคารยกมือขึ้น นะคนเกิดในวันอังคารคุณยกมือขึ้น นะครับ คือคุณจะต้องรู้เข้าใจในดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่ถ้าพูดดีเนี่ยนะพูดดีกับคนวันอังคารเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน นะเต็มที่ แต่ถ้าคุณพูดไม่ดีกับคนวันอังคารเนี่ยมีปัญหาแน่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเคล็ดลับ ถ้าคุณมีเพื่อนวันอังคาร หรือมีแฟนวันอังคารหรือมีคนรู้จักเป็นวันอังคารก็แล้วแต่นะคุณก็ต้องฉลาดนิดนึงในการพูด พูดให้มันดีเข้าไปเถอะ นะเท่าไหร่เท่ากันสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย ขยันให้เต็มที่คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา ทำอะไรก็มักจะประสบผลความสำเร็จนะครับวันนี้ถ้าคุณขยันมีโชคลาภแน่นอนนะ คนที่ไม่ดีอย่างที่บอกก็คือพุธกลางคืนนะครับแล้วก็ราศีกุมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้อยู่นิ่งๆนะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาให้ระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับ สุขภาพหรือโรคร้ายที่เกิดขึ้นด้วยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะเกี่ยวข้องกับตะคริว ระบบเลือดต่างๆโรคไข้ต่างๆเนี่ยนะคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง <coughs> นะต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยนะถือว่าวันนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การเจรจาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เรื่องเงินเรื่องทองต่างๆ ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี คนเกิดในวันเสาร์ วันเนี้ยคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยในสิ่งต่างๆก็ต้องอดทนแต่คุณทนได้อยู่แล้ว เพราะตำแหน่งดาวเสาร์เป็นเกษตรแต่มันก็ทนได้ นะนอกจากอยู่ในภพที่เสีย ก็คือไม่ทน นะจะทนไปเพื่ออะไรใช่ไหมจะทุกข์เพื่ออะไรตัดแม่งเลย นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าในดวงชะตาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนส่งเสริมดีในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาหรอกนะขอให้คุณซื่อสัตย์ซื่อตรง นะครับผู้ใหญ่ไว้ใจคุณแน่นอน นะแต่ถ้าคุณ <laughs> ไม่ตรงเบี้ยวคดเคี้ยวคดโอ้โหสักวันหนึ่งนะ กรรมก็จะตามสนองนะ เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดอะนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถือว่าการเงินนะครับในสิ่งต่างๆจะดีขึ้น ในเรื่องของคำพูดคำจาก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับเพราะมีคนเชื่อถือในคำพูด ของคุณนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ ก็ มีแต่ดาวพระราหูเท่านั้น นะครับดาวพระราหูเนี่ยก็ยังติดพิษครุฑอยู่ นะแล้วก็มีคนถามว่าอาจารย์ จะติดไปถึงเมื่อไหร่ล่ะ นะจะติดพิษครุฑไปถึงเมื่อไหร่นะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็แหม ดูดวงชะตารายวันนะคุณก็ต้องมาติดต่อทุกวัน <laughs> ไม่มาดูทุกวัน <laughs> นะแต่สำหรับคนที่มาดูดวงชะตา นะส่วนตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกให้หมดอะ วันไหนเมื่อไหร่เดือนนี้จะช่วงไหน นะ อันนี้ละเอียดนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นดวงรายวันก็ติดตามเป็นวันๆไปนะ โอเคนะครับ อันนี้มาพูดถึงตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการงาน เสาร์เป็นเกษตรดี นะตอนนี้ เสาร์ยัง อยู่ตรง เดี๋ยวดูสิเปลี่ยนยัง นะในดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็ยังเกาะระหว่างศุกร์อยู่ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับถึงแม้ว่างานดีอึดอัดทุกข์ใจจำใจทำหรือฝืนทำ หรือไม่มีทางเลือกนะก็ต้องทำไปก่อน นะวันหลังค่อยว่ากันในดวงชะตาของคุณ วันนี้ดาวการงานของคุณเนี่ยไปเป็นอุตสาหะ หมายถึงดวงชะตาคุณจะต้องขยันในการทำมาหากินในเรื่องของการงานถือว่าจะประสบผลความสำเร็จ นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าทำมาค้าขึ้น นะคุณจะหมกมุ่นในสิ่งต่างๆนะครับในเรื่องของงานก็ทำให้เต็มที่ไปเลยนะในดวงชะตาในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงินนะครับ นะวันนี้ชาวราศีเมษถ้าคุณขยันสุดๆเนี่ยจะมีโชคลาภแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆหรือมีเป็นโชคลาภลอยจาก ครอบครัวหรือญาติพี่น้องด้วยเช่นกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่ามีโอกาสได้เงินนะได้เงินก้อน ไม่รู้มาจากไหน <laughs> ไม่ขอให้คุณโชคดีกัน เอ้าได้เงินก็ถือว่าดีแล้วอย่าไปคิดมาก นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยถ้าคุณไปเสี่ยงโชค นะหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่แหมพูดถึงควันหลงแล้วลืมพูดเลยนะงานเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ย นะในเรื่องของโชคลาภนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะของวันที่1มิถุนาเนี่ย ทั้งบนและล่างเลยรู้ไหมของอาจารย์เนี่ยคุณไปดูคุณไปฟังนะอยู่ใน ตัวเลขเนี่ยประมาณ 60% นะครับ 60% นะแต่ว่ามัน แหมก็ต้องธรรมดาก็ต้องกลับนะ คนเขาเล่นเป็นเขารู้ดีอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีอย่างรวดเร็วเลยนะครับแต่คุณรอติดตามได้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภวันนี้ให้คุณไปแสวงหาโชคลาภถึงจะประสบผลความสำเร็จ หมายถึงไปซื้อลอตเตอรี่ไกลๆหน่อย ซื้อเลยวันนี้นะดวงคุณมีโอกาสที่จะมีโชค นะครับ ในเรื่องของงานวันนี้ก็ถือว่างานต้องระมัดระวังความเสียหายอาจจะมีปัญหาอุปสรรคให้ระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนราศีเมถุนในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ภพสุภะ ในดวงชะตาเนี่ย นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยจะเริ่มพักเริ่มถอยจริงนะครับก็คือวันที่ แหม <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์มีคำตอบหมดแล้ว นะหลายคนที่มาดูดวงชะตาอาจารย์บอกไปหมดเลยนะบอกทุกดาวเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ รอติดตามได้นะในคลิปดูดวงชะตารายวัน นะครับ ในเรื่องงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะสบายใจได้ในด้านของการเงินการทองเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ยังอยู่ในภพกัมมะ นะครับวันนี้ดาวการเงินของคุณเนี่ยทำธุรกรรมก็มีโอกาสได้จะผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะที่ดีในดวงชะตาคุณคุณก็มีโอกาสได้เงินนะ ก็มีโอกาสได้เงินมีโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยวันนี้ สังเกตได้เลยดวงคุณปากกับใจจะตรงกัน ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดหนึ่ง นะครับบางทีคุณพูดตรงเกินไปก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาได้ นะแต่วันนี้คุณก็มีโอกาสนะครับที่จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยจากความขยันขันแข็งของคุณ นะครับในเรื่องของความรักคุณจะต้องหาคู่ที่ขยันในการทำมาหากินถึงจะดี ในดวงชะตาของคุณ ในด้านของ การเงินเนี่ยนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยก็ยังอยู่ในภพลาภะก็มีโอกาสที่ดีนะจะมีดอกมีผลกำไรเข้ามา ในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวในวันนี้ นะครับก็ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเดินทางนะหรือมีเกณฑ์การติดต่อในเรื่องของการงานนะครับ ในดวงชะตาของคุณในด้านของความรักไม่ค่อยดีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันให้ระวังปัญหาในเรื่องของงานด้วยที่ติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนเอาไว้อาจจะมีอุปสรรค นะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าได้เงิน นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันเนี่ยดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในภพสุภะในเรื่องของงานของคุณวันนี้ก็ถือว่าดีจะมีความมั่นคง นะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความคิดในเรื่องของคำพูดในเรื่องของเอกสารด้วยในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยถือว่าได้เงินอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณในวันนี้ เลข3เนี่ยก็จะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะชาวราศีกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพสุภะวันนี้ยังไงก็ดี นะครับในด้านของงานก็ยังมีอุปสรรคปัญหาให้ระวังในเรื่องของการใช้อำนาจในสิ่งที่ผิด นะครับให้ระวังในเรื่องของคดีความไปด้วยนะในดวงชะตาคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย นะครับอิทธิพลอังคารเป็นนิจอยู่ภพกัมมะ นะเพราะฉะนั้นการเงินของคุณในวันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาในระดับหนึ่ง นะครับของชาวราศี ตุลนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกชาวราศีพิจิกในดวงในด้านของการงานของคุณในวันนี้ นะครับก็ถือว่ายังขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้นะในดวงชะตาคุณ ในด้านของการเงินก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในเรื่องของครอบครัวก็ดี นะครับไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ลุยให้เต็มที่นะทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับแต่ดวงคุณเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยที่จะเต็มที่หรือไม่ค่อยจะขยันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูเนี่ยดาวการงานก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ นะครับในเรื่องของงานแล้ววันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคนะ ถ้าใครจะเสี่ยงโชค นะบน มหาสมุทรใต้มหาสมุทรยังไม่ควรในวันนี้ นะเว้นไว้ก่อน <laughs> ในดวงชะตาของคุณ นะในด้านของการเงินต้องขยันในการหาเงินหาทองครับ ถ้าคุณจะได้มากคุณต้องขยันมากขึ้นอยู่กับความขยันของคุณเป็นสำคัญในเรื่องของการเงินนะ ในด้านของ งานก็บอกไปแล้วนะครับมีอุปสรรคแต่วันนี้คุณเนี่ยก็อาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน นะจะมีรายจ่าย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกรชาวราศีมังกรวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ต้องใช้ความอดทนอย่างที่บอกในดวงชะตาของคุณในด้านของการงานในอิทธิพลดาวศุกร์ก็อยู่ในภพอาลีนะครับงานมักมีอุปสรรคปัญหาแล้วก็ต้องระมัดระวังบริวารเก่าๆจะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณด้วยเช่นกันในดวงชะตาวันนี้คุณอาจจะมีปัญหากับบริวารด้วย นะแต่ก็ต้องระวังนะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยก็จ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในวันนี้ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงคุณในวันนี้ก็ถือว่าถ้าถามเรื่องเงินและโชคลาภได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องของการงานก็ยังมีอุปสรรคปัญหา นะแต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคมากนักในดวงชะตาของคุณในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนวันนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับในเรื่องของการเสี่ยงโชควันนี้ก็สามารถเสี่ยงได้ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ก็สามารถเสี่ยงได้นะ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆต้องรอบคอบ ไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของงานนะครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นของมันเอง นะ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีนะครับเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดู ให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3โอเคให้เวลา10วิเริ่มเจ๊กโง่สาสีโง่ฉีกฝอยก็จับคนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ The Fool นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณในวันนี้ก็จะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับแต่การเงินยังไม่ค่อยที่จะแน่นอนนักยังคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับในเรื่องของความรักคุณก็มักจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะแต่ในช่วงนี้ถ้าคุณชอบพอใครแล้วคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2วันที่คุณได้ฟอก The Empress นะครับวันนี้ก็ถือว่าคุณจะมีความสุขนะที่ดีในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินนะครับความรักก็ถือว่าจะมีความสุขเข้ามาด้วยเช่นกัน นะในเรื่องของการงานก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาก็เลือกไพ่ใบที่3ที่คุณได้ปุ๊บ1เหรียญนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณถ้าคุณเลือกไพ่นี้คุณจะได้เงินก้อนเข้ามาก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ประสบผลความสำเร็จในเรื่องของงานก็ดีเงินก็ดีในด้านของความรักก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเข้ามาด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้ง12ราศีถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์นะคุณติดต่อมาได้ตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้เลย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ